ำเท่าไหร่อ่ะ
สามศูนย์เองสามศูนย์เอง
อ๋อ
พี่บีเบล
warm up เมื่อกี้ warm up อันเนี้ยของจริง
มีใครเอา
เราชนะเราก็แก้ได้แล้ว
เก้าเดือนเขาครับ
อี เอ็ม พี มันวางไม่จำกัดนะ ถือคนละลูกนะ เหลืออีกสี่
เก็ตไหมเซิร์ฟจะไปซื้อของนู่นนี่นั่นไหมถ้าจะไปไป
ไม่เราพร้อมแล้ว ไม่เมื่อกี้เราแพ้เราพร้อมเราไม่มีอะไรต้องเซตเลยตอนเนี้ย
โอเค
เหมือนในวอลจะมีสามเก้าอ่ะพี่หายไปคนหนึ่งอ่ะ
ใครหาย
ใครดีตอมอหรือเปล่า
ไอ้เป๊ปยังต้องมาเล่นเหรอวะเนี่ย
ไอ้ต้า เห็นกูเปล่าวะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
มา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 ไหวไหวไหวชิวเล่นเหมือนเดิม
ไหวเหลือเฟือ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 เลย
อ้าว
แต่ใครหายคนนึงในในในเนี้ย
เขารู้สึกเหมือนจะชนะว่ะ
อยู่ไง
เอาเหรอโอเค
เขาไม่ปล่อยอ่ะเว้ย
ไม่เป็นไรเคสเดียว
ไอ้เหี้ยจะเอาสามสิบเก้าคนไปช่วยคนเดียวไม่ให้ตำรวจ
ไม่อันนี้เหมือนจะเป็นเคสเปย์นะพี่ที่
ไม่สนามบินทะเลทรายนะ รอก่อนรอก่อน
มีคนหนึ่งที่โดนห่อเปแต่ไม่รู้ว่าใคร
ใช่ใช่อันนี้อันนี้น่าจะเคสห่อเปย์พี่เซิร์ฟอยู่บนตึกอ่ะ
อยู่บน
อะไรมึงดูเคสดิเดี๋ยวรอรอรอเคสดิ
ไม่ไม่ไม่กูช่วย
รู้สึกชนะเนี่ย
ปกติระวังนะมันเอาคนวนรอบตึกเลยไอ้เหี้ยผมไป
เออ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  การเอาตัวรอดเป็นเลิศอยู่แล้ว เปลืองเลยนะนะพี่บอกให้นะ
ยอดมันอยู่ไหนนะยอด
อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้เหมือนเราจะตื่นเลยเนาะเวนเนาะต้นต้นต้นไฟเนาะเป็นเนาะภาพโคตรดีอะเนาะ
รวมรวมรวม
ภาพลั่นจัดเลยตอนแรก
ผมโดนหอบเปประมาณสิบห้านาทีอะคาคาตีนอะแล้วก็เอามาโยนทิ้งอยู่บนชั้นสองอะ
เห็นแล้วบ๊อบ
แล้วเหลือเหลือห้าวิสุดท้ายพี่คิดว่าไงอะ
เห็นแล้วเนาะ
พอพอระเบิดไปสอง
มามามาตอนนี้เขาเลือกใช่ปะ
รับไปยัง
ไอไอติน
รับแล้วรับแล้วพี่
ดีตัวตัวมันบั๊ก
มาตำรวจแล้ว
วอมันคามือมันขึ้นรถแล้วรถมันลอยอ่ะ
เป๊ปอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าให้เพื่อนนอนที่พื้นดิฟังไว้นะเว้ยอย่าให้เพื่อนนอนที่พื้นนะเว้ยเสียสละหน่อยอุ้มหน่อย
อยู่ว่าไงนะ
ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่
ฮอกหน้าคอมไม่เอานะ
ได้อยู่ได้อยู่
ที่ไหนอะลงมาที่ไหน
ฮอกซูนครับฮอกซูน
อ่ะ
ครับครับ
มา
ไม่บ้านหกศูนย์บ้านหกศูนย์
ที่นี่มันมันคาตีนได้ใช่ไหมอะที่เนี่ย
ทีดิสิบนาทีต้องปล่อย
ไปได้
ทุกเมืองสิบนาทีต้องปล่อย
กูโดนไปสิบห้านาทีอะ
มึงก็ขอพูดดิแล้วก็บอกเขาดิเขาอาจจะไม่รู้บางคนอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
สิบนาทีสิบนาทีทุกเมืองกดอะ
เอายังเนี่ยเอายังเนี่ย
พร้อมยังอ่ะพร้อมแล้วนะ
เอาเนี่ยไป
เอาดิเขาเขาดักไม่ใช่เหรอ
สนามบินเด
เดี๋ยวคนดู
อ่าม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 า
เปื่อยกัน
เมื่อกี้
โฟกัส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 
เมื่อกี้เมื่อกี้มาตินตอมอไม่ใช่เหรอตัวบั๊กอะ
ตอมอมาตินตอมอเอาเร็วเร็วเร็วรอตอนหยุดก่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 อนรอเพื่อนก่อนรอมาตินรถอยู่ไหม ทำไมมาตินรีตอมอบ่อยจังวะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่า
ตัวมันบั๊กง่ายพี่เซิร์ฟมันบั๊กทั้งรถทั้งคนเลย
ก็นั่งกับเพื่อนเอางั้นอ่ะ
ตีพี่ตีบูมหน่อยแฟรงค์บอกไม่มีกำลังใจ ระวังนะพี่ตีบูมหน่อยเว้ย
จริงจริงจริงพี่จริงบูมหน่อยบูมหน่อย
มันเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์จะบูมหาเฮียครั้งนี้เจอ เอ็กดี ก็ไม่ได้บูมก็ชนะได้
ว่าต้องบูมครั้งเนี้ย
บูม
ศึกค้าอันใหญ่
ครั้งเฮียอะไรล่ะ
แค่บูม
หน่อยบูม
ขอแค่บูมเลยแค่บูมเอง
บูมอ่ะบูม
ถ้าบูมแล้วแพ้พี่มาพ่นนายมันเลย
คำก่อนคำ
พี่อย่าพึ่งนะพี่ก๊อตเหม่อนะพี่
มีคำทรงคำสร้อยด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีมกูไหวปะวะ
พี่ติไม่บูมพี่เซิร์ฟ
ไม่บูมใช่ไม่
เป็นเฮียอะไรกันไม่รู้
เก็บพึ่งไฟนะพี่ก๊อตยังไม่มาเลยพี่
แค่บูมเนี่ยแค่บูมเนี่ยพี่ติเป็นอะไรเนี่ยแค่บูมเนี่ย
ก็อ่ะบูม
เดี๋ยวนี้เขินแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ไปไปเวเท่เลยเวเท่หล่อหล่อ
ไอ้ก๊อตไปไหนเนี่ยไอ้ก๊อตไปยัง
เหม่ออยู่พี่ให้ผมห่อเปไปไหม
ไม่ต้อง
บูมเนี่ยพี่ติ
เวทเดี๋ยวหาจังหวะเล่นดีกว่าพี่ไปหารถคันอื่น
พี่ก๊อตมาแล้วพี่
กูไปรับเนี่ย
เขาฝั่งฝั่งเขาพร้อม
ไอ้ก๊อตมึงยังไงเนี่ยไอ้ก๊อตมึงไหวปะเนี่ย
ปลุกขวัญกำลังใจเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มามาฝั่งเขาพร้อมแล้ว
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดเป็ดพี่พี่ขับเอง
ลุยลุย
ไอ้ที่ใครเนี่ย
ครบแล้วครับ
อ๋อเหี้ยขึ้นไม่ได้ว่ะเมโอ
ดูหลอดดูหลอดกันด้วยนะครับทุกคน
อ่ะเรียบร้อย
มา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 
หมอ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 มาตินมายะมาตินไหมหนูรีบ่อยจังอ่ะหนูก็นั่งรถคันอื่นก็ได้ถ้ามันบักอ่ะ
มันขึ้นรถไม่ได้พี่
วอลมันติดมือ
ขึ้นรถแล้วมัน
แล้วมันตัวมันลอย
หรอ
มานี่มานี่เร็ว
มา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 เอาหน่อยเอาหน่อย
ตีต้องบูมพี่ไม่บูมไม่ไหวพี่
เออมันต้องบูมปลุกขวัญกำลังใจไว้พี่
ตำรวจมาที่ไหน
บวกสองแล้วบวกสาม
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว ตรงไหนกันครับลุง
เจอกันอ่า
ๆเลเวลเรซ้ายอ่ะ
ไม่กังหันลมก่อน
ได้แค่สองไฟต์เนี่ยเผื่อๆไฟต์เดียวด้วย
งั้นแก้เคสถ้ามึงชนะแต่พี่ติเขาบูมเองนะไฟนี้ก่อนถ้าไม่ชนะก็ไม่บูมพี่ติบอก
กำลังใจแต่แฟงไม่มีกำลังใจ
เขามีกำลังใจกัน
เจอไม่เจอกันหน้าคุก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 
จับเมาส์จะหลุดแล้วเนี่ย
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
เหี้ยอะไรแฟงไอสัตว์ไม่ได้ยินเสียงกูมึงจะตายเหรอ
จุกมีเสียงไหมเนี่ยจุก
โอ้เมาเมาเมาส์จะหลุด
มีเสียงเฮียอะไรกูโดนยิงเป็นแมวเลยเมื่อกี้
อะไรอ่ะผมเปิดไฟมาไม่ได้เล่น
โดนแล้วก็เสียงไม่มา
โอ้ยอีกแล้วเอาแล้วพี่ติเป็นอะไร
เงียบจริงนะพี่
เหมือนเสียงพี่มีอ่ะ
เนี่ยเสียงดังอะกับพวกเราเนี่ยเสียงดังจัดเลยกับคนอื่นนี่เสียงโคตรเบา กับพวกเดียวกันเนี่ยเก่งเก่ง
ไอ้เติมกูไม่ได้ยินเสียงกูเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิ
ไอ้ เดี๋ยวกับเพื่อนเนี่ยเก่งจัดเลย
โอ้โห
ผมว่าใช่ครับเก่งจัดเลยเนี่ย
เอามามามากำลังใจมาแล้วมามามา
มาแล้วรอบมาแล้วรอบมาแล้ว
เอ้ยรอมารอมารอมา
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง ถึงกันหมดนะเจอกันไอ เอ่อเลเบลเลเบลเลเบล
พี่เตี๋ยวเลยพี่ระหว่างทางพี่
เอาเอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลย
เต็มตัวเต็มตัวน้อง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  มามาขับมาขับมาก่อนขับมาก่อนขับมาก่อนมามามา
ปืนยิงด้วยนะพวกศพอ่ะปืนยิงด้วยนะเว้ยอย่าลืมนะไอ้พวกที่มันเอาศพเราไปอ่ะมึงต้องยิงมัน
ศูนย์สามศูนย์
หาตามพุ่มไอ้เหี้ยพุ่มโคตรเยอะเลยทิ้งได้พุ่มบ้างเลยเว้ย
เขาเขาเก่งทิ้งศพไป
รอนะ
มึงมึงไม่จำเป็นฟังนะมึงไม่จำเป็นต้องต้องทิ้งทิ้งมาหลังบ้านก็ได้นะเผื่อแอบได้มึงก็แอบได้ก่อนเลย
พุ่มอย่างเยอะอ่ะไอ้เหี้ยแบบเนี้ย มันมันทิ้งพุ่มแน่นอนอะ
ไอพี่หลังบ้านสวยๆนะเว้ย
ใช่ผมมาโดนทิ้งผมไป เหมือนเล่นกับ เอ็กซ์ ดี นะไอ้ต้องนี่เลย
มีมันมีปืนเราเข้าหลังบ้านเราคนนึงนะมันแอบอยู่ข้างๆรถไฟ
พี่ตีบัฟหน่อยพี่
เอามาก่อนดิ
เอา
มามึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ มึงศัตรูอยู่ข้างหน้าเราแล้วพยายามประคับประคองเล่นดีๆพยายามพูดส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ทำอะไรคิดก่อนมองให้มองให้เคลียร์มองให้ขาดอย่าให้พลาด กูเชื่อมั่นเลยว่ามัน ไม่เก่งอุ้มเท่าเรา ถ้าเราได้อุ้มมันเละเป็นขี้ แฟมิเลียโซไฟเตอร์
เหี้ยตื่นเลยตื่นเลย
มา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 เซิร์ฟสั่ง
เราเล่นชนเขาดิเราเล่นชนเขาดิไปดิ
ชนชน
ชนให้โซนบ้านเขาแตกเลยมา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 
ชนมาเร็วเรานะกลับมาบ้าน
ดูเพื่อนหน่อยนะดูเพื่อนหน่อยนะพี่ดูเพื่อนหน่อยนะอย่าให้เพื่อนนอนนานอย่าให้เพื่อนนอนนานเพื่อนอยากเล่นเหมือนกันครับ
ทุกคันด้วยมึงชนทุกคันด้วยโซนเขาพังด้วย
อย่าลืมเป็ดสั่งด้วย
โซนโซนให้เขาพังโซนโซนให้โซนเขาพังโซนโซนให้โซนเขาพัง
มึงชน
อย่าให้เขา
ก่อน
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกรถรถรถไอ้เนี่ย
มันเยอะนะพี่รอบรอบมันเยอะ
ทางเลเบลทางเลเบลมันมา
ไม่ไม่ไม่
กลุ่มใหญ่เพื่อนหลงมารวมกลุ่มใหญ่มารวมกลุ่มใหญ่ลงมารวมกลุ่มใหญ่ลง
ชนไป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 
มันจะเซตโซนพี่มันจะเซตไฟแล้วมันจะเซตไฟมันจะมันจะเซตมันจะ
เวเลยเหี้ยชนก็แพ้ตัดไอ้เหี้ยมาหลงมารวมกลุ่มใหญ่เด้มารวมกลุ่มใหญ่เด้หลังบ้านเราหลังบ้านเราเพื่อนไม่ต้องชนเยอะไม่ต้องชนเยอะเน้นไปเว้ยน้อง
ชนไปเร็วตั้งโซน
กลับมาตั้งโซนหน่อยกลับมาตั้งโซนกลับมาตั้งบ้านเรากลับมาบ้านเรา
มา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  มารวมมารวมให้เร็วมึงลงดิมึงลงเลย
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
มาลงแล้วมาลงแล้วไปปักอีพีลงมาหน่อยดิเฮ้ยดันไปดิมึงลงมึงลงมึงลงแล้วมึงลงมึงลงมึงลงแล้วมึงดัน
ลงเลยเพื่อนลงเลย
เดินเดินดันไป
ใจเย็นใจเย็นพี่
มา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 
กูข้างหน้ากูข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้ากูข้างหน้าหน่อยไปกูข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้าดูเพื่อนได้ดูเพื่อนนะเพื่อนตายดูเพื่อนได้ใหญ่เพื่อนนอนนาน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 ไปข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้าหน่อยไม้เยอะมากไม้เยอะมากหน่อยไม้เยอะมาก
มามาไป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 
เฮ้ยเราไหวเพื่อนเราไหวเราไหวชุบเพื่อนดิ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 เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาไอ้สตาร์เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเราไหวแล้วฟังกูรีบกลับรีบกลับมาตรงกลางรีบกลับมาตรงกลางหนึ่งกลางหนึ่งเต้นหนึ่งเด้เต้นหนึ่งเด้ เพื่อนมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
คุยอะไร
ขึ้นมาเราไหวแล้วเราไหวแล้วเราไหวแล้ว
คุยบนอะไร
เราไหวแล้วเราไหวแล้วช่วยเพื่อนเยอะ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 มันถอยเยอะมันถอยเยอะเพื่อนมันถอยเยอะมันถอยเยอะมันต้องดันมามันถอยเยอะเว้ยมันถอยเยอะเว้ยเฮ้ยเพื่อนมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอามาเดียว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 มายับกูยับกูยับกับกูไว้ยับกูมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วฟังกูมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เติมเลยทิ้งก็ไปเติมเลยทิ้งก็ไปเติมเลยทิ้งก็ไปเติมเลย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 
ไม่รอจ่ายสัตว์ไม่รอจ่ายช่วยเด้เอาเพื่อนมาเดี๋ยวไปเองสตาร์สตาร์เดี๋ยวไปเองมันจะหมดแล้ว
ไอ้ปืนหน่อยไอ้ปืนเขามาแล้ว
ปืนปืนมันอยู่ข้างหลังนะปืนมันปืนมันแท็กนะแท็กนะ
มันจะหมดแล้วเลยพี่พี่ชอบพี่
ปืนปืนมันมาหลังบ้านปืนปืนปืนมันมาหลังบ้าน
ปืนมาโตปืนมาโตปืนมาโต
ฟังกูรีบปิดตัวชุบมารีบปิดตัวชุบมามันจะหมดแล้วเชี่ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเว้ยมันจะหมดแล้วเลยมีเยอะเลยมีเยอะฟังกูเลยมีเยอะเลยมีเยอะเลยมีเยอะดันขึ้นมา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 ไอ้สัสไอ้เชี่ยมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าไอ้สัสพวกกูมาแรงแซงทางโค้งเว้ยน้องไอ้เชี่ยพวกกูมาแรงมึงไหวเปล่าไอ้เชี่ย เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฟังกูรีบถอยกลับไปบ้านไปถอยกลับไปบ้านถอยกลับไปบ้านหน่อยถอยกลับไปบ้านหน่อยเพื่อนฮัลโหลถอยกลับไปช่วยเพื่อนปิดจะช่วยที่บ้านมาหน่อยถอยกลับไปเพื่อนช่วยถอยกลับไปฮัลโหลเพื่อนฟังกูถอยกลับไปถอยกลับไปบ้านเราถอยกลับไปบ้านเราหน่อยถอยกลับไปบ้านเราหน่อย
กลางไฟเอาศพกลับกลางไฟมึงเอาศพกลับกลางไฟมึงเอาศพกลับกลางไฟ
ไล่ปืนนี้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  ทำเหี้ย
ไม่มีอะไรเดียว
ไม่ได้กาไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจะเป็น ไอ้คุยอะไรไอ้เหี้ยตัวปลายแถวเลยมึงไงคุย เหี้ยโดนพวกกูตบโดนพวกกูตบชิวโดนพวกกูตบชิวคุยอะไรคุยอะไรเหี้ย โดนพวกกูตบชิวไอ้เหี้ยตกเลยมึงตกเลยโดนพวกกูตบตกหนึ่งคุยอะคุยอะไรเหี้ยเตรียมเก็บกระเป๋าเลยนะมึงไงคุยเตรียมเก็บกระเป๋าเลยนะไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงไม่ไหวกับพวกกูหรอกเว้ยไอ้น้องไอ้คุยห้องเครื่องมันต่างกันกูจะบอกให้น้องห้องเครื่องกูห้องเครื่องมันกูทำมาแรงคุยอะไรแล้วไปคุยอะไรไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมึงรับปิดบ้านนี้มันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมันกือแล้วเว้ยมันกือแล้วเว้ยสตาร์ทาวกือแล้วเว้ย คุยพวกกูรอบแรงจัดดิไหวป่ะมึงไหวป่ะไอ้สัตว์พวกกูรอบแรงมึงไหวป่ะคุยแล้วไหวป่ะคุยอะไรเชี่ยขี้แพ้คุยอะไรเชี่ยขี้แพ้ของแท้ไอ้เชี่ยขี้แพ้เจอของแท้ดิไอ้เชี่ยขี้แพ้เจอของแท้ดิคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรเชี่ยคุยอะไรเชี่ยคนชั้นกันมา
มึงเข้ารอบมาได้ยังไงวะ
ไปเล่นอย่างเดียวไว้ก่อนเลยคุยเรื่องกากเลยเหี้ย
ติดไอ้เหี้ยไว้กินสลัดติด
ขี้แพ้ไอ้เหี้ยคุยเหี้ยกูถามไปดูกูจะไปต่อ
เหี้ยกระจอกไอ้สัส
เนี่ยแล้วพี่เนี่ยแล้วครับเนี่ยแล้วครับพี่
เออมึงก็คอไฟดิมึงไม่ห่วงม้ามาใหม่
เข้าวงหน่อยเข้าวงหน่อย
ไปไปนี่กูไม่ตายเพื่อนไอ้เหี้ยอย่างกากเลยเหี้ย ไฟนี่กูไม่ตายเลย
คุยพอปากแถวสุดท้ายไปแถวเนี่ย
หวยเหี้ยยังกากเลยไฟนี่กูไม่ตายเลยเหี้ย
เสียงหวยมันใจเลยเหี้ยถ้าเจอนี่คงสนุกกว่านี้ไอ้สัตว์ถ้าเจอ
ตัวไหนจุกวะกูอยากเจอวะมาบอกอยากเจอกูเอาให้กูอุ้มหน่อยดิจุกอ่ะ
เอ้ยมึงลงศพเพื่อนลงศพเพื่อนคุยเพื่อนอะไรกูไม่ตัดเลยคุยกูอยากไม่หายไหวสัส
เหี้ย
ไอ้จุกอยู่ไหนวะ
ครับพี่ครับพี่ ฟังอยู่ครับพี่
ผมอุ้มศพไม่ได้เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
อุ้มศพไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยมึงเอาศพติดมือดิศพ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 ติดมือหน่อยเพื่อน
มันอุ้มไม่ติดอ่ะ
พี่แทงแทงผมหน่อยพี่
ฮัลโหลน้องแลนสตาร์เปิดแล้วน้องแลนสตาร์เปิดแล้วน้อง
เฮ้ยเพื่อนรอ อี เอ็ม พี แล้วก็ซ่อมรถแล้วออกนะเพื่อนรอ อี เอ็ม พี ก่อนแล้วรอคำสั่งห่อด้วยนะเพื่อนโอเคเพื่อนเราขอโทษเมื่อกี้เราไหลไปหน่อย
บอลลอน นี่
มันขึ้นรถไม่ได้มันต้องห่อก่อนพี่ฮัลโหลฮัลโหลให้กลางเบรกเอาก่อนไหมให้กลางเบรกเอาก่อนไหม
อย่าเพิ่งห่อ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 
ถ้าเขามาเดี๋ยวผมกลางให้นะถ้ายังเซ็ตกันไม่เสร็จอ่ะ
ไม่ไม่ได้ว่ะต้องรอหมดป่ะใช่ไหม
ต้องรอหมดต้องรอหมด
ได้ใครอ่ะ ฮัลโหลลุงแลนสตาร์เปิดแล้วนะครับลุง
เออรอฟังอยู่นี่ไงรอฟังคำสั่งเบื้องบน เฮ้ยเพื่อนศพว่างสองศพเนี่ยศพว่างสองศพเนี่ย
แพ้ปืนครับนี่แพ้ปืน ปืนเราไม่ยิงเลย
มันเอาศพคืนไม่ได้นะ
อะไรนะครับ
ศพคืนไม่ได้
โอ้
มันมีรอบสองกับแก้วน้ำส้มอ่ะเอาปะ
เอานี่คนเดิมเหรอครับ
ใช่
อาจจะเออเหมือนเดิมก็ได้นะครับ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยซ่อมรถซ่อมรถได้แล้วซ่อมรถได้แล้ว
มันต้องห่อไปเลยอะดิพี่
ขึ้นว่ารถมันพังควันขโมง
มันมันพี่มันต้องห่อไป
กูอะไรไปแถวไหวไหวกูเปล่า
พี่เกตจะให้ห่อยังพี่
ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่บอลลอน
เฮ้ยซ่อมรถเสร็จยังเฮ้ย
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
เคลียร์เคลียร์พี่เคลียร์ สามสองหนึ่ง let's get it
ก่อนแหละ
นางสี่ตำรวจ